นี่ค่ะ ปลาตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ วันนี้ทำเมนูอะไร
ปลานิลทอด
วันนี้เมนูปลานิลทอด ซื้อตัวนี้เท่าไหร่
70 บาท
โอ้โห ตัว70ค่ะ ปลาในเมืองแพงนะพี่น้องค่ะ ถ้าบ้านนอกเขาไม่ต้องซื้อค่ะ ในบ่อบ้านยายไหมนี่เพียบ แต่ยายไหมอยู่ในเมืองวันนี้ต้องซื้อค่ะ ซื้อเขากินสักหน่อย หอมน้ำ หอมน้ำจิ้มแจ่วเอาไว้จิ้มกับปลาใช่ไหม
ถูกต้อง
โอ้โหค่ะ หอมมากๆพี่น้องจ๋า เดี๋ยวขอเวลาล้างปลาก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งเจอกันตอนทอดค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ ล้างปลากันค่ะ ล้างให้สะอาดค่ะ เอามา ล้างปลาให้สะอาดค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมคะ ข้างในเห็นไหมเราล้างให้สะอาดจะไม่เนี่ยค่ะ ตรงนี้สำคัญค่ะพี่น้องจ๋าท้องปลาค่ะ ล้างให้มันสะอาดเลยค่ะเนี่ย วิธีล้างปลาเห็นไหมคะ ล้างด้วยเกลือด้วยค่ะ นะท้องนี่ตัวใหญ่มาก เนื้อแน่นๆหนักมากเลย นี่ บั้งปลาก่อนค่ะ เราจะทอดปลา3บั้งพอ ดูเนื้อปลาค่ะพี่น้องค่ะสดสด โอเค มันสักนิดนึง เสร็จแล้วค่ะแล้วเราจะเตรียมทอดค่ะ เราจะ ทาด้วยเกลือเนาะ ยกอย่าให้เห็น เวลาทอดมันจะไม่ติดกระทะค่ะ เนื้อปลาก็จะหวานหวานดูโอ้โหสุดยอดค่ะ
น้ำมันใส่กระทะ
ทอดปลา
ปลานิลทอด ใส่อีกหน่อย
ลงไปเลย
ปลาตัวใหญ่มากๆ
ลงไปเลยกินไม่ได้ ปลาตัวใหญ่ค่ะดูตัวปลาค่ะพี่น้องจ้าเป่งๆเลยค่ะพี่น้องค่ะปลาอย่างนี้เนื้อหวานๆค่ะดูท้องใสเลยค่ะล้างให้สะอาดสะอ้านค่ะ รอน้ำมันห่อนกันได้พี่น้องเด้อแล้ว
ปลาลงนะครับ
ตัวใหญ่มากค่ะพี่น้องจ้าดู ตัวใหญ่มาก รอค่ะ รอนะคะพี่น้องจ๋าอยากกินของแซ่บต้องรอใจเย็นๆ กำลังจะเหลืองใช่ไหมกำลังจะขึ้นสีเหลืองใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวจะกลับปลา
เดี๋ยวก็จะสุกแล้วค่ะอีกข้างหนึ่งค่ะรออีกแป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งใช่ไหม
แป๊บหนึ่ง
โอ้โหสวยไหมพี่น้องจ๊ะ โอ้โห น่ากินมากเหลืองอร่ามเลยค่ะ ใกล้สุกหรือยัง
ยัง
อีกแป๊บหนึ่งเหรอ
อีกแป๊บนึง
เขาบอกว่าอีกแป๊บหนึ่งใจเย็นๆเป็นว่าค่ะ ระวังน้ำมันกระเด็นนะ นี่ค่ะสวยสวยค่ะปลานิลทอดสามียายไหมทอดเนื้อสวยไม่ติดกระทะด้วยพี่น้องจ๋าเนี่ยดูยังไงเบิ้งค่ะไม่มีติดกระทะสวยงามอลังการมาก ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วให้ดูอีกทีหนึ่งใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วเด้อค่ะเด้อหิวกันบ่ค่ะพี่น้องจ๋าใจเย็นๆยายไหมลองนี่สิ นี่ค่ะ เหลืองอร่ามมาค่ะพี่น้องจ๋าเห็นไหม สามียายไหมทำปลานิลทอด เนื้อหวานๆตัวใหญ่ๆตัวนี้ราคา70 บาทค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ย เป่งๆเลยค่ะพี่น้อง ใหญ่มาก น่ากินบ่ค่ะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ยายไหมเอาเมนูปลานิลทอดมาให้พี่น้องเบิ่งกันด้วยค่ะเด้อ เมนูนี้สามียายไหมเป็นคนทำค่ะ แต่ยายไหมเป็นคนล้างปลาค่ะ สามีเป็นคนทอดค่ะ ช่วยกันทำมาหากินกับพี่น้องจ๋า อยากกันบ่ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า ยายไหมลองนิดนึง
กลับอีกด้านหนึ่ง แม่
โอ้โหสวยงาม
จะสุกแล้ว
โอ้สวยงามพี่น้องค่ะ น่ากินไหมคะดูดูค่ะดู หอมมากๆเลยหน้าเตานี่หอมเหลือเกิน
สุกแล้วครับ
สุกแล้ว ยกขึ้นแล้วค่ะ โอ้ตัวใหญ่สวยมากๆ นี่สุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วพี่น้องค่ะ รอสะเด็ดน้ำมันก่อนเด้อค่ะ เด้อ รอให้น้ำมันมัน สะเด็ดก่อน น่ากินบ่พี่น้องค่ะ เบิ่งเบิ่งค่ะ เบิ่ง นี่ค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ดูดูค่ะ ดู เสร็จแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ดู ดูเนื้อปลาค่ะ เอาน้ำจิ้มมาให้ดูหน่อย นี่ค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย สูตรเด็ดเลยค่ะ นี่สามียายไหมทำใส่ข้าวคั่วใช่ไหม
ครับผม
โอ้ ดูค่ะ ดูดู ไปค่ะพี่น้องค่ะ ไปกินแซ่บๆนำกัน ดูค่ะ ดูตัวใหญ่ๆ เนื้อหวานค่ะพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ โอ้โห สุดยอด สูตรเด็ดเลยค่ะ ไม่มีติดกระทะค่ะพี่น้องค่ะ เนื้อมันสวยค่ะ ดู กรอบหอมหอมพี่น้อง ไปค่ะ ไปกินนำกันกับยายไหมค่ะ ยายไหมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กับยายไหมนำเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้เมนูปลานิลทอดกรอบไม่ติดกระทะค่ะ ทำให้ดูกันค่ะพี่น้องจ๋า เมนูทำให้ดูทุกขั้นตอน แทบจะไม่ตัดต่อเลยค่ะ ให้ดูตั้งแต่การล้างปลา ตั้งแต่เริ่มทอด ไม่ติดกระทะทำยังไง จัดไปค่ะเมนูนี้ แซ่บมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ทานดีค่ะ ทานดีมีประโยชน์ค่ะ ทานปลาย่อยง่ายค่ะพี่น้องค่ะ ทานเนื้อนี่ค่อนข้างจะย่อยยากค่ะพี่น้องจ๋า ไปค่ะ ไปกินนำกันกับยายไหมค่ะ ปลานิลทอดตัวใหญ่ๆ เป้งๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปก่อนนะคะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปว่ายายไหมสิมีหยังมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงอีกเด้อค่ะเด้อ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ